เอาละครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมโคมไฟนะครับวันนี้ผมจะมา อะไรนะ สอนลง อะไรนะ สอนลง ไอ้เจ้า add on Elemental Source นะ คือคลิปนี้ผมจะไม่แปะลิงก์นะ เพราะลิงก์อันเนี้ยโคตรแบบโคตรเยอะอะเพราะฉะนั้นให้คุณผู้ชมมาในคลิป มาในช่องผม มาในช่องผมครับ ไปที่ YouTube แล้วก็ไปที่การติดตามนะ แต่ผมเป็นคนสร้างช่อง ผมก็ต้องมาที่ช่องของฉันนะ แล้วก็มาที่วิดีโอ มาที่เนี่ย Minecraft รีวิวอ่ะ เออ นะ ครับ add-on เดี๋ยวปิดก่อนนะ ให้คุณผู้ชมนั้นมากดนี่นะ คลิปนี้ผมจะไม่แปะลิงก์นะ เพราะกว่าจะได้ลิงก์แต่ละลิงก์อ่ะ เออ มันนานมากนะ คลิปนี้ผมขอไม่แปะลิงก์ก็แล้วกันนะ ให้คุณผู้ชมนั้นมาคลิปนี้ แล้วก็ไปที่ลิงก์ที่ 1 ครับ ตึบ ไปที่ลิงก์ที่ 1 ครับ แล้วก็ให้คุณผู้ชมนั้นกดที่ตัวหนังสือสีแดงๆตรงนี้นะ กดเข้าไป แล้วก็มันจะมีตัวอักษรอะไรสักอย่าง ก็ให้คุณผู้ชมนั้นกดเข้าไปอีกรอบนึงนะ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะ แล้วก็ให้คุณผู้ชมนั้นออก แล้วก็มาที่ YouTube แล้วก็ไปที่ลิงก์ที่ 2 นะ ไปที่ลิงก์ที่ 2 นะครับคุณผู้ชม ไปที่ลิงก์ที่ 2 นะ แล้วก็รอมันไปนะ เน็ตผมช้านะ ขออภัยด้วยนะ ที่เน็ตผมช้านะ เฮ้ย เน็ต speed เร็วๆหน่อย โอเคนะครับคุณผู้ชม ให้คุณผู้ชมนั้นกดเหมือนเดิมไปที่ตัวหนังสือสีแดง แล้วก็ไปที่ตัวหนังสือสีแดงเหมือนเดิมนะ กด 2 รอบ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะ แล้วก็ไปที่ Minecraft หรือกดไปที่ หรือให้คุณผู้ชมนั้นกดไปที่ตรงนี้แล้วก็กดก็ได้นะ แต่ผมเลือกเข้ามาใน Minecraft แล้วก็ใส่ mod เข้าไปนะ โอ้โห เสียงรถนะครับคุณผู้ชม รอมันไปนะ นั้นผมตัดคลิปเลยนะ โอเคครับ หลังจากที่เรานั้นเข้ามาใน Minecraft เสร็จแล้ว ให้คุณผู้ชมนั้นเลื่อน แล้วก็มาที่ดาวน์โหลด แล้วก็กดเข้าไปเลยครับ ตึบ แล้วมันก็จะนี่ครับคุณผู้ชม แต่ผมลง add on ตัวนี้ไปแล้ว มันก็จะ fail นะครับคุณผู้ชม ผมลง add on ตัวนี้ไปแล้วนะ เลยมันก็ fail นะ มันลงซ้ำไม่ได้นะครับคุณผู้ชม แต่ถ้าคนที่ลง add on หน้าใหม่อ่ะ มันจะไม่ fail นะ แต่มันสามารถใช้ได้ตั้งแต่ 1.14 นะครับคุณผู้ชมนะ โอเคสำหรับการสอนในครั้งนี้ก็